ฮัลโหล ปู่ กราบนมัสการค่ะ
มิดอีหลี ฝนตกบ่
ตกเมื่อคืนวานนี่ค่ะปู่
แต่วานนี่ก็มันก็เอื้อนเลย
โอ้
วานตกหมดมื้อเลยเมื่อวาน
ป๊าด ฝนคือดีแท้ทางพุ้นน่ะปู่
ตกมาสองสามมื้อแล้ว
ค่ะ
นี่ก็มาเห็นตะเว็นมื้อนี่ จั่งใด๋พ่อเฮฮาเงียบบ่ม่วนบ่
ครับปู่ กราบนมัสการปู่
เฮ็ดงานหลาย โอ้ย เฮ็ด
เฮ็ดงาน เฮ็ดงานปู่ คุยกับแม่รัฐไปก่อน
แทบบ่ว่างจ้ะปู่
ทางเพิ่นเทคอนกรีตบ่ คือยังขาวพูนๆ เอาดินเนี่ยเอามาถม
จ้า เทคอนกรีตค่ะปู่
โอ้ ลงทุนไปหลายแสนเด้อเนาะ
จ้า
ว่าแต่บ่มีเงิน มันฮ้องคืออึ่งอยู่บ่
<laughs>
ถ้าว่าบ่มีเงิน
บ่มีก็จำเป็นต้องได้เฮ็ดล่ะปู่ ต้องหามาเฮ็ดล่ะ
แล้วดีแล้ว เฮ็ดไว้เพื่อลูกเพื่อหลาน
ค่ะ
เฮาอยู่ได้ก็เอาไปนำบ่ได้ดอก บ่บาทดอก จั่งใดบ่ โทรไปหาสาวเยอรมันล่ะบ่ ฟังเสียงสาวเยอรมัน โอ้ มันฟัง
อัน มื้อนี้บ่ทันได้เห็นปู่ พุ้นล่ะติ ประมาณ 5 โมง 11 12 โมงพุ้นล่ะ
มื้อนั้นไปเบิ่งไลฟ์สด เลขออก เขาบ่ได้เบิ่ง ฝนตก จักไผเขาแน่บ่วะ
ฝนตกคือกันปู่ คืนนั้นเลยบ่ได้ไลฟ์สด
เขาจั่งบ่เห็น
ฟ้าฮ้องฟ้าลงอยู่แถวใกล้ๆ โอ้ย เป็นตาย้าน บัดนี้พ่อห้าว่าสิ
สาว
ว่าสิไลฟ์สดอยู่ ก็เลยบอกลาวว่าบ่ต้องไลฟ์ดอก
เห็นสาวเยอรมันเว้า โอ้ เรามีสักคน
หลังหวยออกบ่ได้ไลฟ์สดเลย
บัดมันอยู่ใกล้อาตมา เราได้ของดีแล้ว สาวเยอรมัน อาตมาชอบทุกคนอันนี้แบบนี้
สาวเยอรมันเดี๋ยวนี้มาแฮงปู่ ผู้ใดก็ถามหา
<coughs> เรามีเส้นต่อมาถึงตาถึง
จ้ะ ต่อ เราให้ 47 ออก 57
จำอาตมาแหละ ไปคือกันอีก
ค่ะ
มื้อนั้นก็เข้าเลยได้ ให้เข้าถือตัวฟันธงนำพร้อม 7557
เพราะมื้อวันที่ 9 เนาะค่ะปู่
อ๋อ เข้าตัวฟันธงให้ไหม
วันที่ 9 ปู่เข้าอยู่แม่นบ่ค่ะ
เข้าแล้วฟันธงให้ 7557
เออ แม่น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 อีหลี แต่ว่าบ่ได้ไลฟ์สดหลังหวยออก
ว่าสาวเยอรมันบัดมันอยู่เมืองไทยได้ของฝากอาตมาแล้ว อาตมาเห็นแล้ว อาตมาฝากมาให้เอฟซีหลายแล้ว ได้ฝากแบบให้ฝากให้โยมแม่น่ะ
ของดีบ่ปู่
ของดีก็มี
ของดี ของดี
ของดีหมดนั่นแหละ
จ้ะ
ว่าเสียดายเราอยู่ไกล เราฝากบ่ได้ บ่มี
แม่น อยู่ไกลก็ติดต่อกันยาก รอแต่เราโทรมาอย่างเดียว
บัดเราอยู่ใกล้ๆ เราฝากของไปให้เราแล้ว พอได้ใช้ได้สอย
ค่ะ
ของรักษาตัว รักษาตัวครับ มีก็เอาไว้หลายอยู่
เอาปู่เป็นจังไดค่ะ ปู่ มื้อนี้วันศุกร์ที่ 11 เมษายน 2568 หาเงินใช้สงกรานต์ปู่ เป็นตาได้ใช้สงกรานต์บ่
ได้ จวดจาดกับฟาดบึ้มอีกแล้วเนี่ย
จวดจาดฟาดบึ้มนี่ บึ้ม ฉายาของปู่เสือ
เฮ้ย จวดจาด
แตกฟาดบึ้ม ตึ้มพร้อม
บัดแต่มาบ่ตัด 95 ออก มันก็ถือข้างบนข้างล่าง ว่าเลขมันเข้าแล้วก็มาตัดออก มาเอาแต่ 65 เนาะ
ค่ะ
ว่าเลขมันมาแล้ว โอ้ ตัดทิ้ง
เข้าตัวตรงๆ แม่นบ่ปู่ 57 แม่นบ่
อ๋อ เอา ตัวนี้ก็เฮ็ดไว้แล้วเรียบร้อย วิ่งรูด 653 นี่
จ้า
เตรียมพร้อมหรือยัง
พร้อมแล้วค่ะปู่
วิ่งรูดสามตัวนี่ 653
653 656 มี 6 มี 5 มี 3 นี่แม่นบ่ปู่
635 ตัวสามตัวมันนี่
สามตัว 635
แล้ววิ่งรูดกับตัวนี้แหละ
653 นี่บ่ปู่
653 วิ่งรูด 653 เด้อ วิ่งรูด ตัวใดก็เอา
ค่ะ ค่ะ
จับสามตัวเด้อบัดนี้
สามตัว
615
615
165
165
635 สามหางพอ
635 ค่ะ
เอาเลขสี่หางไปคู่หนึ่งเด้อ
จ้ะ
เลขสี่ตัวนะ
สี่ตัว
เอาไปหางหนึ่งเด้อ
ค่ะ
6586
6586 สี่ตัวเนาะ
ให้หางเดียว
6586 ค่ะ
เลขสี่ตัวเด้อนี่
สี่ตัว
มานี่ จับคู่ 12 หาง ครบ ชุดใหญ่ ชุดเต็ม 64
64
65
65
68
68
51
51
โอ้ 15 15
15
14
14
54
54
39
39
35
35
36
36
เก้าตัวแล้วแม่นบ่
จ้าปู่
80 แล้วครับ 67 69
80 67 69
ฟันธงไป 65 กับ 68
65 68
35 กับ 36
35 36
บนล่าง กลับบ่ได้เด้อโยม เลขมันเข้าละส่วนมาก
สามตัวค่ะปู่
สามตัว มัก 165 กับ 615 นั่นแหละ
อ๋อ เลขกลับกันเนี่ย ค่ะ มันเป็นตัวกลับกันซื่อ
ๆ เลขตัวเดียวนั่นแหละ
ค่ะ
มันหมุนสองทาง มักหางนั่นแหละ หางเดียว มักหางเดียว
จ้า
เบิ่งญาติโยม เบิ่งก็พิจารณา กดไลค์กดแชร์ให้โยมแม่เด้อ โยมแม่รัฐมณีรับสายมื้อนี้แตกบนแตกล่างคักๆ
โอ้ <laughs> จ้า จ้า ปู่ แตกตึ้มบนล่างเนาะ
โอ้ คนแม่นเนาะ คนแม่นรับสาย
โอ้ย สาธุ คอยหายาก
รับสาย เอายากอยู่เด้อเลย
<laughs>
คนมีอาถรรพ์เด้อ พ่อเฮฮา รับสายนี่ยังยากเด้อ
โอ้ย ลาวก็เข้าดีคือกันปู่
เออ
ก็อยู่ที่ปู่คือเก่าล่ะ
มีอาถรรพ์แล้ว
ค่ะ อ้าว ปู่ทวนตัวเลขค่ะ อ้าว ตำลาวปู่เสือ งวดประจำวันที่ 11 เมษายน 2568 วิ่งรูดแม่นบ่ค่ะปู่
รูด
วิ่งรูดมี 6 มี 5 มี 3
มักตัวใดเอาโลด แต่ ค่ะ เด่นที่สุด 3 กับ 5
เด่นที่สุด 3 กับ 5
มีสองตัว
จับคู่สามตัว 635 615 แล้วก็ 165 เลขสี่ตัว เลขสี่ตัวนี่ลงทุนหน่อยๆ ก็ได้หลายเด้นี่ปู่
6586 นั่น
ค่ะ 6586 สองตัว 64 65 68 15 14 54 39 35 36 80 67 69
เน้นไปให้สี่คู่นั่นแหละ
ถูกต้องแม่นบ่ค่ะปู่ ขีดเส้นใต้มี 65 68 35 36
เพิ่นมันน่ะโตกัน ค่ะ มันบ่ได้
สามตัวขีดเส้นใต้มี 165 กับ 615 นี่ล่ะปู่ แม่นบ่ค่ะ ถูกต้องบ่
เลขตัวเดียวกันล่ะ แต่หมุนไว้
ค่ะ เป็นเลขตัวเดียวกันคือเก่า ปู่บอกหมุน แสดงว่าปู่มั่นใจมากหลายจนว่ากลับให้พร้อม
หมุนพร้อมแล้วตัวนี้ ค่ะ ตามตัว มัก 65
ปู่มั่นใจจักเปอร์เซ็นต์ปู่มื้อนี่
65 ว่าของมักเป็นร้อยไปแล้ว
เบ้อ มีพระเอกผู้เดียวเด้อ 75 ปู่
โอ้ย มื้อนั้นอาตมาฝนตก อาตมาว่าสิเบิ่ง โอ้ย ยังพอมาไลฟ์สดดอกนี่ว่า
บ่ได้ไลฟ์ บ่ได้ไลฟ์ ฝนแฮง
ฝนก็ตกคือกัน ฟ้าฮ้องลมบ่สั่นปู่ ค่ะ เอาปู่เดินทางมาถึงท้ายคลิปแล้วค่ะ
อ๋อ อยากฟังเสียงสาวเยอรมันอยู่ โอ้ย ฟังแล้วคิดฮอดแล้วเด้อ
สาวเยอรมันก็เสียงแต้มหนึ่ง
บัดอยู่ใกล้ๆ สิฝากของไปให้เราอยู่ บอกเราแน่ บัดอยู่ใกล้หลวงปู่เสือฝากของ
จ้า มาให้ เดี๋ยวเราฟังอยู่ค่ะปู่ เราฟังอยู่ เราเบิ่งอยู่ดอก
บัดอยู่ใกล้เดี๋ยวส่งของไปให้แล้ว ว่ามันอยู่ไกลโพด
จ้ะ
เจริญพรเจ้าแม่ ให้ร่ำให้รวย เป็นพระเอกผู้เดียวเลยบอกว่า
พระเอกผู้เดียวว่าซั่น เอา มื้อนี้ก็ให้เป็นพระเอกอีกเด้อปู่
ถ้าหาคนเขาปู่เสือผู้เดียว
ค่ะ
โอ้ เป็นพระเอกในช่องแล้วตัวเนาะ
พระเอกอีกแล้ว พระเอกงวดนี้ก็พระเอกคือเก่า
มื้อแลงก็พระเอกอีกแล้วนี่
จ้า
สาธุ ให้ร่ำให้รวย
จ้าปู่ กราบขอบพระคุณปู่ค่ะ
มันโอนมาให้หมดน่ะ ปรากฏมาให้ค่านี่เข้าหมดแล้วแหละ มันยังพอให้ห้าอดมาให้นะ
จ้า
ปรากฏมาออกบุญนำเพิ่นหมดแล้ว ปรากฏ